พี่นอนเซนพี่พิมพ์ผิดใช่ไหม แอดเวฟให้ไหมแอด ให้หนูคิดก่อนว่าจะกินดีไหม <laughs> หนูก็ไม่ได้หิวขนาดนั้นหนูเหงามากกว่าจริงๆ หนูเหงามากกว่าจริงๆหรืออะไรยังไง พี่ใหญ่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะไม่ได้ถ้าพายไปเซเว่นตอนนี้มันจะอันตราย ไปเซเว่นตอนนี้มันจะอันตราย จริงๆยอดข้าวไปให้มันจบๆไม่มีซื้อดิ เขาขายถึงแค่เที่ยงคืนใช่ปะ เขาขาย5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนาะ ใช่ไหมพิมพ์ถูกแล้วด้วย <laughs> เอาดีๆทำไมเจอคนสวยแล้วต้องไปนอนต่อเจอคนสวยแล้วก็ต้องอยู่กับคนสวยสิคะพี่นอนเซนส์ หนังเมกาจริงปะสนุกปะขอ1/10 1 เต็ม 10พี่โอ้ยมองไม่ทันพี่ซีโร่สวัสดีค่ะ พี่เดียวสวัสดีค่ะ <laughs> ช่วยเรทหน่อยพี่แบงค์1 ถึง 10มันสนุกเท่าไหนเรื่องอะไรแล้วนะ Roadhouse มีนเอาเกี๊ยวน้ำไหม มีพิซซ่า มีพิซซ่า หอมมากเลย น้องไปกินกับแฟนมาแล้วน้องกับแฟนกินไม่หมดเพราะเขาสั่งพิซซ่ามา2 ถาดแล้วเขาก็กินกันไม่หมด บุญของหนู ช่างเป็นบุญของหนู ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่า ถ้าพูดไปนะเดี๋ยวจะแบบมีคนอยากให้หนูเมาเลยแหละ <laughs> อ้อยลงแล้วเหรอ ออยลงแล้วเหรอ ออยคิดถึงออยอ่ะวันนี้ไม่ได้เข้าไปหาออยเลยหนูกินละหนูกินละหนูเวฟ2 ชิ้นโอเคไหมพี่ๆสวยเกินป่วยม้อยงง สวยจริงหรือเปล่า สวยจริงหรือเปล่า สวยจริงเหรอเฮ้ยสวยจริงแหละเขาส่งใจมาให้หนู สวยจริงละแป๊บหนึ่งนะ เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังกังวลเฮ้ยใครถอดปลั๊กไมโครเวฟหนูวะ มีคนถอดปลั๊กไมโครเวฟหนูงงมากแล้วหนูจะกินอะไร คือหนูมีเตาอบอยู่นะเนี่ย หนูก็มีเนี่ยเตาอบเนี่ย แต่ว่าทำไม เดี๋ยวมันต้อง warm นาน ไมโครเวฟแหละ หนูเปล่านะ หนูเปล่านะน้องหนูดิถอด น้องหนูดิที่ถอดอะ น้องหนูถอด บ่นเก่ง <laughs> ไม่ได้บ่นเฮ้ยหนูไม่ได้เมาพี่คะหนูไม่ได้เมาจริงๆดูนี่ หนูไม่ได้เมา โอ้ยไปฟังใครเขาบอกว่าเราเมา ใครเขาบอกว่าเราเมา กินอะไรเหรอคะ หนูกินพิซซ่าค่ะพี่บีม ไม่ได้ซื้อมาเองนะเป็นอานิสงส์จากน้อง น้องเนี่ยไปกินกับแฟนไปกินพิซซ่ากับแฟน2 คน แล้วก็สั่งพิซซ่ามาตั้ง2 ถาดสรุปยังไงฮะกินไม่หมด ลาบปากหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พิซซ่ามาแล้วพิซซ่ามาแล้วพี่ หนูอยากให้พี่ๆเห็นพิซซ่าหนูด้วย มันแบบเนียนเนี่ยร้อนจี๊ดเลย <laughs> ร้อนจี๊ดเลย ไว้แป๊บเดียวหนูแบบเปิดไฟแรงสุดอะกินอะไรเล่าเธอถึงได้งานแสงงามกินทานจิโร่ค่ะ ไม่ต้องไปต้มจริงพี่สายทำไมพี่สายไม่นอนอะ ทำไมพี่สายไม่นอนเหรอคะอุ้ยมันร้อนไปอะ มันร้อนไปอ่ะ มันร้อนไปมันจับไม่ได้อ่ะมันร้อนมากเลยอ่ะ มันร้อนอ่ะ ไม่เป็นไรกินตัวที่มันเย็นๆก็ได้ <laughs> เดี๋ยวก็นอนแล้วครับ ดีมาก ไม่ต้องนอนแล้วพี่สายตื่นไปตักบาตรได้เลย ตื่นไปใส่บาตรใส่บาตรไม่ใช่ตักบาตรตักบาตรนั่นพระ อยากกิน <laughs> You wanna eat? So Rose got this for me. Actually, not for me. Rose went on a lunch, had lunch with her boyfriend, and then they ordered like two pizza. They ordered two pizza and they cannot finish it. So they got this for me as a leftover. This is a leftover. นี่คือของเหลือ ที่น้องไม่กินกินไม่หมด leftover หวานเจี๊ยบ A familiar story. <laughs> วันนี้ค่ะพี่วีวี หิวไหมคะ หิวไหม ออยหิว ออยไปนอนลูกอ๋อออยไปแล้ว พี่ราชันเทพขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ราชันเทพนี่พี่มิลลี่หนูกินได้แล้ว พี่ไม่ได้หนูกินได้ละ มาเซเว่นเอาอะไรแม่เอากล้วยมีปะ อยากกินกล้วย ดูถึงตอนล่าสุดแล้วนะฮันแน่ สุดสุด สุดสุดพี่วิโรจน์ พี่มิลลี่แอบซื้ออะไร พี่มิลลี่แอบซื้ออะไรเปรี้ยวๆมากินหรือเปล่า <laughs> กินให้ หนูฟ้องนะหนูฟ้องนะ นั่น ขอถ่ายพวกนมเปรี้ยวบีทาเก้นอะไรใช่ไหม กินคนเดียวอร่อยไหมโอ้โห จี๊ดเลย จี๊ดเลย อันนี้คือพี่ตอกย้ำหนูเหรอ <laughs> พี่แบงค์ตอกย้ำหนูเหรอ พี่แบงค์ตอกย้ำหนูเหรอ พี่ชินโอเคค่ะพี่ลินตื่นแล้วใช่ไหม ขอให้พี่ลินโอเคนะคะ ขอให้พี่ลินโอเคนะคะพี่ชินขอบคุณที่แวะเข้ามาหานะคะ Have a good day นะคะขอให้พี่ชินพี่ลินแล้วก็ฮาร์ดมีวันที่ดีนะคะ พี่วิโรจน์บอกว่ากาแฟสักถ้วยโอ้โห หนูไม่ดื่มกาแฟดิ แฮมติดคอ เพิ่งตื่นโทรเรียกเมื่อกี้โอเคครับ โอเคเลยค่ะพี่ชิน ขอให้พี่ลินโอเคนะคะ เพิ่งกินอะไร พะโล้ขาหมูเอ้ยอะไรวะฮะเมาเดี๋ยว เพิ่งกินพะโล้ข้าวสวยหมูทอดทอดมันอิ่มพอดีทำอะไรเราไม่ได้หรอก อ๋อกินอิ่มพอดีแล้วกินคนเดียวปะล่ะ กินคนเดียว กินคนเดียวเหมือนกันไหมล่ะ เรามันก็คนเหงาเหมือนกันนี่นา ปะโถปะโถ ปะโถ แล้วทำเป็นถามนะคะการพักผ่อนคือช่วงนี้อากาศหนึ่งอากาศ เปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆสองพวกโรคภัยไข้เจ็บมีคนแบบเป็นหวัดเป็นนู่นเป็นนี่เยอะแยะมากๆขอให้พี่ได้พักผ่อนเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้อร่อยดูแลสุขภาพขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยนะคะ ยังไม่นอนพี่ Two Zero Master พี่ก็ยังไม่นอนเหมือนกัน พี่ก็ยังไม่นอน คารมคมคายสุดๆ <laughs> ชอบไหมล่ะ <laughs> กินไวๆ อ๋อ เป็นน้องสาวที่แอดรักมากนะครับ ได้นอนยังครับ ยังไม่ได้นอนเลยครับ พี่เขาคงดีใจอ่ะ ชมเขาว่ากวดดีใจ พี่แบงค์ดีใจแน่นอน พี่แบงค์ชอบ พี่แบงค์ชอบให้หนูชมแบบนั้น หนูรู้ พี่ๆไปดูไลฟ์พี่แบงค์กันได้นะ ไปดูไลฟ์แอดมินของหนูก็ได้นะคะ แอดมินมิลลี่นะคะ สวยสวยสวยอะไรนะ สวยสุดในซอย แอดมินมิลลี่ของหนูนะคะ น่ารักมาก สวยมาก แอดมินหนู สวยโคตรๆ ไปติดตามไปดูไลฟ์ได้นะคะ แล้วก็ใครชอบวันพีซใครชอบ Demon Slayer ใครชอบ ดาบพิฆาตอสูรชอบสไลม์ชอบ whatever แบบว่าอนิเมะทุกเรื่องอยากได้ figure ไปดูที่ไลฟ์พี่ B&B Toy ซื้อขายวันพีซได้นะคะทุกคน นอกจากเขาจะมีของคุณภาพดีแล้วนั้น เขายังคือแบบพี่ไปดูไลฟ์เขาได้ พี่จะรู้แบบพี่จะติดเลยอะเขาขายของเก่งมาก แล้วก็สนุกมากๆด้วย ส่งไว แพ็คมาอย่างดี น่ารักใส่ใจ หนูว่าหนูต้องได้ค่าคอมละ หนูต้องได้ค่าคอมแล้ว พี่อามินชมว่าน่ารักเห็นไหมหนูรู้ พี่ๆฟังไว้ นี่แหละคนที่จริงใจ เขาจะเข้ามาชมเราว่าเราน่ารัก อย่านะ อย่านะ จะกินลำไยไม่กิน ไม่ชอบลำไย ไม่ชอบลำไย ชอบทุเรียน ชอบ หนูเข้าใจแล้วพี่แบงค์ หนูเข้าใจแล้วพี่แบงค์ <laughs> หนูเข้าใจแล้ว หนูเมา หนูเมา ชอบแห้วไหม ไม่ชอบ ไม่เคยแห้วเลยสักครั้งหนึ่ง แบบไม่เคยกินแห้วเลยอ่ะ พบคนอวยตัวเองแล้วหนึ่ง ไม่ได้อวยตัวเองนะ แค่ state the fact พูดความจริง ท้ายไปทำงาน อ่ะ น่ารักกับหนู หนู หนูอิ่มละ กินด้วยงับ ชอบกินพิซซ่าเหรอคะพี่เว ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ แล้วสรุปวอพอก็คือ พี่ๆยังไม่รู้ว่าวอพอคือใคร <laughs> ขับรถเกือบไม่ถึงง่วงใช่ไหมพี่มิลลี่ พี่มิลลี่ง่วงเหรอ โอเคค่ะ หนูลงไปนอนดีกว่า ยายบ้องสวัสดีครับ พี่ก้อง พี่ก้องเข้ามาครั้งแรกก็เรียกหนูว่ายายบ้อง ทำไม ทำไมน่ารักจัง <laughs> ชอบเรียกหนูว่ายายบ้องด้วย พี่ไก่หลงสวัสดีค่ะ พี่กิ้งคะ อ้าวพี่กิ้งไปแล้ว หนูจะบอกว่าพี่กิ้ง พี่กิ้งไปนอน ชั่วโมงด้วย ทุกคนพี่คาราเมลขอบคุณที่กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่กดแชร์นะคะ และพี่หนิงจะนอนกี่โมง พี่หนิงจะนอนกี่โมง พี่กาฟิลขอบคุณนะคะ พี่กาฟิล morning หนูยังบ่ได้นอนเลย หนูยังบ่ได้นอนเลย แล้วพี่กิ้งไปแล้ว พี่กิ้งไปแล้ว พี่คนไกล สวัสดีค่ะ พี่คนไกลตื่นแล้วเหรอ หรือยังไม่ได้นอน แอดรอ แอดกดดันหนูและ แอดจะให้หนูลงแอด นอนได้แล้วครับคนดีก็ได้ ก็ได้ โอเคค่ะ พี่คนไกล พี่คนไกลตื่น ตื่นแล้วอ่ะ ตื่นไวมากเลย ตื่นไวมากๆเลย ดีแล้วค่ะ หนูนึกว่าพี่ยังไม่ได้นอน ถ้าพี่ยังไม่ได้นอนหนูก็จะไล่พี่ลงไปนอน ต้องเชิญพี่ไปนอนเพราะว่ามันเช้ามาก นอนเถอะได้ นอนก็ได้ โอเคค่ะทุกคน ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ เลิกตื่นแล้ว <laughs> โอเค ลงก็ได้ ลงก็ได้ พี่มิลลี่จะได้ไปนอน ทุกคนค่ะ ใครอยากมาเจอหนูนะคะ มาเจอกันช่วงดึกๆได้นะ ถ้าพี่ๆยังไม่นอนนะคะ ช่วงดึกๆ หรือถ้าวันไหนที่หนูแบบว่ามีกิจกรรมไปทำข้างนอกนะคะ หนูก็อาจจะมาไลฟ์ตอนช่วงแบบช่วงกลางวันบ้าง ให้พี่ๆได้เห็นหน้ากันตอนที่หนูแบบออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ปกติหนูก็จะมาไลฟ์ประมาณช่วงดึกๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาหากันวันนี้นะ วันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้นอนก็ขอให้นอนหลับพักผ่อนฝันดี พักผ่อนเต็มอิ่มนอนหลับสนิทนะคะ ขอให้ตื่นมาพบกับเช้าวันสดใส ส่วนพี่ๆคนไหนที่ตื่นแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่ๆแบบว่า มีวันที่ดีนะคะ ถ้าสมมติพี่ๆจะต้องเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน ขอให้มีวันที่ดี ขอให้มีเป็นวันที่มีความสุขนะคะ บ๊ายบายทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะ ไว้เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพี่แนน บ๊ายบายพี่นิ่ง บ๊ายบายพี่มิลลี่ บ๊ายบายพี่คนไกล พี่บอมเอง ขอบคุณนะคะทุกคน ไม่รู้พี่เวยังอยู่ไหม แต่บ๊ายบายนะคะพี่เว บ๊ายบายทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายพี่ก้อง บ๊ายบาย Good night Trent Goodbye บ๊ายบายพี่ไก่หลง Goodbye.